ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนและรัสเซีย จะมีบทบาทและส่งผลกระทบมาถึงวงการลูกหนังอย่างแน่นอน และหนึ่งทีมที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ครับก็คือสิงโตน้ำมันครามอย่างเชลซี ทีมดังจากกรุงลอนดอนในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยหลังจากที่มีการเปิดเผยจากสำนักข่าวอย่างบลูมเบิร์กพวกเขาได้บอกครับว่าได้มีนักลงทุนและบริษัทหุ้นนอกตลาดบางส่วนจากสหรัฐอเมริกากำลังจับตาดูสถานการณ์ของเชลซีอย่างใกล้ชิด หลังจากที่มีการเรียกร้องให้ประธานสโมสรของเชลซีคนปัจจุบันอย่างโรมัน อับราโมวิชเจ้าของทีมชาวรัสเซียให้ขายสโมสรอย่างเชลซี เนื่องจากกรณีที่เขานั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลของรัสเซียเอาละครับและเรื่องราวของโรมัน อับราโมวิชนั้นจะเป็นยังไง ให้ทุกคนตาม Soccersuck TV ไปรับชมกันได้เลยครับ โดยจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงรอบๆหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือประเด็นระหว่างรัสเซียและประเทศยูเครน มันก็ได้ส่งผลกระเพื่อมไปทุกๆวงการเลยครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งวงการฟุตบอลเพราะเนื่องจากณปัจจุบันครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากประเทศอังกฤษ พวกเขานั้นได้ตั้งประเด็นถึงการดำเนินการมาตรการเพื่อระงับโรมัน อับราโมวิชจากการเป็นเจ้าของสโมสรอย่างเชลซี และก็เกิดกระแสที่บีบให้ทางด้านของเสี่ยหมีขายสโมสรอย่างเชลซี จากเหตุการณ์ที่เชื่อกันว่าเขานั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซีย ที่กำลังโดนหลายชาตินั้นต่อต้าน หลังจากการที่เขานั้นตัดสินใจส่งกองกำลังทหารบุกไปยังประเทศยูเครน ซึ่งจากสิ่งที่เกิดขึ้นดังกล่าวครับทำให้สื่ออย่างบลูมเบิร์กสำนักข่าวด้านการเงินและการลงทุนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พวกเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่ามีนักลงทุนจากประเทศสหรัฐหลายคน ได้ตามจับตาดูสถานการณ์ภายในสโมสรเชลซีอย่างใกล้ชิด และก็กำลังรอดูความชัดเจนจากรัฐบาลเกี่ยวกับการคว่ำบาตรรัสเซียครับ แล้วถ้าหากกรณีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจริง ก็อาจจะทำให้ทางด้านของโรมัน อับราโมวิชเขานั้นก็จำเป็นต้องขายสโมสรอย่างเชลซีในราคา 1.5 พันล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยครับก็อยู่ราวๆ 65,000 ล้านบาทนอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเผยและรายงานเพิ่มเติมครับว่าฐานะของสิงห์บลูได้รับข้อเสนอจากนักลงทุนรายหนึ่ง ถึงความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาฮุบกิจการต่อจากอับราโมวิชในช่วงเดือนนี้ อย่างไรก็ตามครับโฆษกของสโมสรอย่างเชลซีก็ได้ออกมาปฏิเสธที่จะให้ความเห็นในเรื่องนี้น่าจึงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นจะเป็นยังไง ในอนาคตโรมัน อับราโมวิชจะได้เป็นเจ้าของของเชลซีต่อไปหรือไม่ อีกไม่นานก็คงจะได้คำตอบของเรื่องนี้ครับ และสำหรับวันนี้ฐานะของ Soccersuck TV ต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์รวมถึงกด Subscribe ให้กับทาง Soccersuck TV กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ